พระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมัยอยุธยา พระที่นั่งสรรเพชญปราสาท เมื่อครั้งงดงามราวเมืองสวรรค์ ในสมัยที่กรุงศรีอยุธยายังรุ่งเรือง คือพระราชสถานที่ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ในหลักฐานเอกสารเรื่องคำให้การชาวกรุงเก่า ทำให้ทราบถึงการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมัยอยุธยา และเครื่องประกอบพระราชพิธีที่สำคัญ ดังพระที่นั่งอัฐทิศ หรือตั่งไม้มะเดื่อทรงแปดเหลี่ยม พระที่นั่งภัทรบิฐ เครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์สมัยนั้น ประกอบด้วย พระมหามงกุฎ พระแสงขัน พัดวาลวิชนี ธานพระกร และฉลองพระบาท ส่วนพระราชบัลลังก์จะปูลาดด้วยหนังพญาราชสีห์ ต่อมาใช้แผ่นทองคำเขียนรูปราชสีห์ด้วยชาติหรคุณ พระสุพรรณบัฏเข้ากรอบล้อมด้วยแก้วมณี ประดิษฐานอยู่บนพานทอง ก่อนวันพระราชพิธีจัดให้มีพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์ ที่พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทเป็นเวลา3 วัน ในวันที่ 4จึงเป็นวันประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ต่อจากนั้น สมเด็จพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยกระบวนพยุหยาตราสถลมากและชลมาก มีการสมโภชพระนคร เมื่อเสร็จการพระราชพิธีแล้ว สมเด็จพระมหากษัตริย์โปรดให้สร้างพระพุทธรูปทองคำน้ำหนักเท่าพระองค์ สร้างและเปลี่ยนตราประทับเงินพดด้วงและพระราชทานอภัยโทษผู้ต้องโทษ แบบแผนราชประเพณีบรมราชาภิเษกในสมัยอยุธยา ได้เป็นแบบอย่างของพระราชพิธีบรมราชาภิเษกต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์